สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้สคริปต์เพื่อสุ่มตัวเลข ตรวจคำตอบแล้วก็ให้คะแนนนะครับ ซึ่งในคราวที่แล้วเนี่ยเราก็เรียนรู้ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการสุ่มตัวเลขนะครับ เพื่อร่างกราฟพาราโบลาแล้วก็ตรวจคำตอบโดยใช้ตารางนะครับ ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองลักษณะตัวอย่างการใช้งานแบบอื่นบ้างนะครับ สิ่งที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นการสุ่มตัวเลขนะครับ โดยใช้คำสั่ง random generator เหมือนกับคลิปก่อนหน้านะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะสุ่มตัวเลข 2 ตัวนะครับ แล้วก็เราจะให้ feedback นะครับจากการคำนวณเนี่ยเป็นคะแนน 1 หรือ 0 เนี่ยในเครื่องมือโน้ตนี้เลยนะครับ โดยที่เราให้ตัวแปรเขาตั้งชื่อเป็นโน้ต18 นะครับ แล้วเราก็มีเครื่องมือโน้ตอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้เป็นตัวโน้ตตัวที่เราจะใช้ตั้งคำถามนะครับอขอโทษใช้ชี้แจงนะครับ เพื่อการสุ่มโจทย์นะครับ แล้วก็การตอบคำถามนะครับ แล้วก็เครื่องมืออีกตัวหนึ่งทางฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือกราฟนะครับ ที่เอาไว้แสดงการสุ่มตัวเลขนะครับ ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นนะครับ การสุ่มตัวเลขบนเครื่องมือโน้ตนี้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำเพื่อให้ชัดเจนขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวสำคัญนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการป้อนเข้าของตัวเลขนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับ การให้ feedback นะครับ ในเครื่องมือโน้ต18 ลองมาดูกันเลยนะครับว่าในแต่ละเครื่องมือนั้นได้เขียนสคริปต์อะไรไว้บ้างนะครับ ในเครื่องมือแรกนะครับ เครื่องมือโน้ต18 เนี่ยนะครับ เราก็จะเขียนสคริปต์นะครับ อันนี้ก็จะอ้างถึงความรู้จากคราวที่แล้วก็คือ เราจะให้ตัวแปร r เท่ากับนะครับคำสั่ง random generator ซึ่งจะให้ทำงานเมื่อเจ้าตัว action button bt18 เนี่ยถูกกดก็คือ bt18.pressCount นะครับ ส่วนตัว a นะครับ ก็จะเป็นการ random จำนวนเต็มระหว่างลบ20 ถึง 20 แล้วตัว b นะครับ ก็จะเป็นการ random จำนวนเต็มระหว่างลบ20 ถึง 20 นะครับ ส่วนตัว c นะครับ ก็จะให้เป็นค่าตัวเลข numeric value ก็คือให้แปลงเป็นตัวเลขนะครับ หลังจากที่นำเอาตัวแปร a และตัวแปร b เนี่ยมาบวกกันแล้วนะครับ ซึ่งเครื่องหมาย dollar sign และปีกกาเอาที่จะต้องคลุมไว้เนี่ยเป็นเครื่องหมายที่สำคัญนะครับ บรรทัดต่อมานะครับก็จะเป็นการให้ตัวแปร feedback นะครับ ซึ่งจะเท่ากับนะครับ เท่ากับตัวเลข 1 ตรงนี้นะครับ ถ้านะครับ when ก็คือถ้าเจ้าตัว mr18 เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราใช้เครื่องมือ Math Response ไว้นะครับ ถูก submit นะครับ ก็คือถูกกดด้วยนะครับ แล้วก็ mr18 numeric value เนี่ยเท่ากับ c ก็คือเท่ากับค่าที่เป็นผลบวกนะครับ จากโจทย์ของเรานะครับ แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะครับ เราก็จะให้คะแนนเป็น 0 นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นนะครับใน button 18 เนี่ยเราไม่ได้เขียนอะไรเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นการที่ตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนนะครับ เจ้าตัวชื่อของ Action Button เนี่ยไปตามที่เราต้องการได้นะครับ ขออภัยครับ ต่อมานะครับใน MR18 เนี่ยสิ่งที่เราเขียนเอาไว้ก็คือนะครับ เราจะอ้างถึงนะครับ อ้างถึงตัวแปร A นะครับ ตรงนี้ก็จะอ้างถึงตัวแปรที่ได้จากการสุ่มนะครับ จากเครื่องมือโน้ต18 แล้วก็สคริปต์ เราใช้คำสั่งสคริปต์เพราะว่าสัญลักษณ์ A เนี่ยถูกให้มาแล้วนะครับ ในเครื่องมือโน้ต18 นะครับ เราจะอ้างถึงตัวแปรเดิมนะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่งสคริปต์เชื่อมตรงกลางนะครับ เช่นเดียวกันตัวแปร b เราก็อ้างมานะครับ ตัวแปร c ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือการคำนวณ a บวก b นะครับ แล้วให้ output นะครับเป็นตัวเลข ส่วน correct นะครับ อันนี้ก็คือจะให้คำตอบว่าถ้าเกิดว่าในเครื่องมือ Math Response เนี่ยนะครับ ถูกเติมลงไปด้วยเครื่องหมาย c เนี่ย ก็จะหมายความว่าขอโทษ ถูกเติมลงไปด้วยตัวเลขเท่ากับค่า c ที่เป็นผลบวกเนี่ย ก็คือจะเป็นการตรวจคำตอบ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเพิ่มเติมก็คือปกติเนี่ยปุ่ม submit เนี่ย ก็จะเขียนว่า submit โดยตรงนะครับ แต่เราสามารถตั้งชื่อใหม่เป็นภาษาไทยได้นะครับ ด้วย script submit label นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายอัญประกาศที่เป็นข้อความ แล้วก็ใส่ข้อความที่เราต้องการลงไป อาจจะเป็นข้อความอื่นก็ได้นะครับ โอเค เรามาดูผลกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะสุ่มตัวเลขโจทย์นะครับ ก็จะพบว่าเป็นลบ17บวก5นะครับ เราก็จะเติมคำตอบลงไปอ๋อขอโทษลบ17บวก5ต้องเป็นลบ12นะครับ แล้วเราก็ตรวจคำตอบปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะได้คะแนนเท่ากับ 1 นะครับ ตามที่เราเขียนสคริปต์ไว้ โอเค ก็คิดว่านักศึกษาน่าจะเอาไปปรับใช้นะครับ กับชิ้นงานของตัวเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ